สวัสดีครับ ก็หลาย EP แล้วนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ เจ้า Honda City คันนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็ขับมาประมาณ 60,000 โลแล้วนะครับ ในส่วนของพวกประกันนะครับ พวกประกันของเครื่องยนต์นะครับก็จะมีระยะเวลาประกันที่ 3 ปีนะครับ หรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับ ผมวิ่งไป 60,000 โล แล้วก็ อายุรถนี้ก็จะอยู่ประมาณ เกือบจะ 3 ปีนะครับ 3 เดือนก็จะครบ 3 ปีนะครับ ทีนี้มันถึงระยะเวลา 60,000 โลก่อนนะครับ ผมก็ไปดูค่า maintenance ครับ มันก็มีหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เลือกที่จะ maintenance ด้วยการ service เองนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เราทำไม่ได้เราก็จะไปเข้าศูนย์ บริการที่ว่าเขาทำได้นะครับ จาก ข้อมูลนะครับที่ผมไปดูมานะครับ รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ กรองเครื่องนะครับ แล้วก็กรองอากาศกรองแอร์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด brochure list รายการให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับของ Honda นะครับ ทีนี้ ผมก็เลย ไป maintenance มานะครับ นี่นะครับ ผมไปเปลี่ยนนะครับ น้ำมันเครื่อง มาใหม่นะครับ ก็คือผมเลือกใช้เป็นของตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ตัวนี้ <laughs> ซื้อเปลี่ยนเองล้วนๆนะครับ เป็นเบอร์ 0W20 นะเป็นเกรดนะครับ SP นะครับ ได้ API SP นะครับ API SN Plus นะครับ แล้วก็ API SN อะไรนี่ไม่รู้ ACEA นะครับ 45 นะครับ 4 ลิตรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองเครื่องแท้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ ผมถ่ายเองนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกเก่านะครับ ผมเลือกใช้น้ำมันเบรกตัวนี้นะครับ นี่เป็นของตัวนี้นะครับ เป็น.4นะครับ ซื้อมา2กระป๋องนะครับ ก็ใช้ไปประมาณกระป๋องกว่าๆนะครับ หาขวด1ลิตรไม่มีนะครับ มีแต่ขวด500มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ไว้เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ สาเหตุนะครับที่ผมไม่ได้เลือกที่จะเข้าศูนย์เหมือนทุกครั้งนะครับ ก็คือ ผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ ว่ารถคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อีก3เดือนมันก็หมดประกันของเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ บวกกับระยะเวลา 60,000 โลเนี่ยมันมีการทำหลายอย่างนะครับ บวกกับ เราก็สามารถทำเองได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับ กับศูนย์บริการของไม่เอ่ยดีกว่าครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์เนาะแล้วก็ ก็ถือว่าได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนกรองอากาศเองนะครับสั่งมาเปลี่ยนนะครับเลือกใช้อันดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์เองนะครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะถ่ายน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้ก็ผมก็เคยทำนะเพราะว่าสายช่างมันก็จะมีจับนั่นจับนี่บ้างนะเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับก็พอทำได้ก็ทำเป็นนะครับก็เลย สั่งนะเครื่องมือมาทำนะครับเพราะว่ามันจะได้ ทำพวก Honda CBR ด้วยนะครับมอไซค์แล้วก็รถหลายๆอย่างที่ใช้ปั๊มเบรกนะครับก็เลยซื้อมานะครับ จบทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับ คันนี้ก็หลังจาก service เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไปเช็คดูเรื่องของยางนะครับยางตอนนี้ 60,000 โลแล้วผมก็ เลยนะครับ คิดว่าจะเปลี่ยนยางนะครับแม็กเดิมน่ะมันกว้างน่าจะ 6.5 นิ้วนะครับผมก็เลย คิดว่าไหนๆเราก็จะเปลี่ยนยางแล้วเราขยับไซส์ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนแม็กไปด้วยเลยนะครับจะได้ไม่ต้องงัดบ่อยนะครับก็เลยไปจัดแม็กมา ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ยางไป4เส้นนะครับชุดหนึ่ง ก็ กลายเป็นว่า 60,000 โลนี้ก็คือ <laughs> ทำทีเดียวเลยนะครับก็คือ กะว่าหมดประกันเครื่องอะไรก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับแต่งเล่นๆแต่งแบบคลีนๆนะครับไม่เน้นเครื่องไม่เน้นโมอะไรมากนะครับก็คือแต่งแบบรถสไตล์แบบวัยทำงานนะครับไม่ใช่วัยรุ่น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ล้อที่ใช้นะครับผมใช้เป็นล้องานYST นะครับแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าลายCIR นะครับ แล้วก็ เป็น กว้าง7นิ้วนะครับแล้วก็ offset 35 นะครับส่วนยางที่ใช้ก็จะเป็น195เบอร์55นะครับ R15 ตัวนี้เป็นลายซิ่งนะครับแล้วก็ เป็นยาง soft นะครับเป็นยาง treadwear 180นะครับแล้วก็ traction อะไรล่ะ temperature ก็เป็น A หมดนะครับยางก็จะเป็นยางจีนนะครับแต่ว่า <coughs> มันผ่านมอก.ไทยนะครับผมก็เลยลองเลือกใช้ดูนะครับก็ใช้มายังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ก็ไม่ขอพูดถึงแบรนด์แล้วกันนะครับ เพราะว่า เราซื้อมาตกแต่งเองครับไม่ได้รับการโฆษณาอะไรนะครับ ก็คือตอนนี้จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่า เจ้า City นะครับ ของผมคันนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็เลยทำคลิปให้ชมกันนะครับผม ตัวนี้ครับก็จะเป็นล้อเก่านะครับล้อเดิมพร้อมยางนะครับ พอดีเขาเก็บไว้ นี่เป็นน็อตเดิมนะครับ ก็ ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแตกลายงานะครับ แตกลายงาด้าน หน้ายางนะครับ แล้วก็แก้มยางเด่นขอบด้านในนี้นะครับ ก็จะมีแตกบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บไว้นะครับ ก็คือกะว่าเผื่อเราอยากทำเดิมแล้วค่อยเอาไปเปลี่ยนยางแล้วก็ใส่นะครับ ยางติดรถมาเป็น 175 นะครับ 175 แก้มยางกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวดูก่อน มองไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ย เป็น 175 65 นะครับ ตัวนี้ เป็นของมิชลินนะครับ ติดรถมา ส่วนน็อตล้อนะครับน็อตล้อ ของ Honda นะครับ จะเป็นน็อตล้อ เป็นเกลียวนะครับ เกลียว 1.5 นะครับผม สเปคล้อจะเป็น4รูร้อยนะครับ นี่ก็คือคิ้วนะครับ คิ้วประตูนะครับ ผมลอก ออกนะครับ แล้วก็ ซื้อกาว 3M มาแปะใหม่นะครับ ก็ พอดี ลองถอดดูแล้วลอกกาวดูนะครับ เห็นมันเท่ดีครับ ก็เลยไม่ใส่ดีกว่าครับ ลองขับแบบไม่มีคิ้วดูมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ
วันนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ ก็จะมาเล่านะครับ ให้ฟังว่า City คันที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ครับ เป็นยังไงบ้างไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับ ก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ